ต้องมาติดไอ้สัตว์กูขอนั่งขอนั่งยิงก่อน
นอนนอนนอนตัวหนึ่ง นอนตัวหนึ่งข้างหน้า ว่าเราตายแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ตายไหมจ้อนไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย ระเบิดจะมาแล้ว
มึงดูมึงดู แอล เอ็น มึงดู แอล เอ็น
ยิงเลยเบนออกไปยิงเล่นแบบ
จะบักข้างหลังวะ
ที่มันเสียงเสียงมันดังไง
เออ
หลบกายกูยิงให้มึงดูข้างหลังกูให้หน่อย
อ้าวค้าง
กาย
อ้าวก้อนหลุด
ดูข้างหลังอะไร
เหี้ย
รีบลงมาเลยก่อน
หายแล้ว
จอน
ไหล กายกาย
หายแล
กาย้
ว
User in your channel timed out.
ฮะ
Entered your channel.
กระสุน เยอะ
โชคดีเพื่อน
ไม่ต้องปล้นกูเลยจ้อน
เออเอามาเหอะ
กูหลุดนะเพื่อนว่าไงอ่ะ
เร็วๆก่อนลงมา
ดอกตั้งไว้แล้ว
ได้เหรอ
เออ
ไม่หลุดแล้วก็เน็ตแต่หลุดไปแต่เน็ตสไปเน็ตไม่ได้แบบ ที่คนนี้คนเซิร์ฟเวอร์มา เยี่ยมยิงค้าง
อ้าวกูอ้าวค้างเขาค้างครับจบ
เรียบร้อย
ยัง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 
จ้อนมึงถอยหลังแล้วยิงนะ
เออมึงยังไงปืนอยู่ต้องกลัว ขอยิงยิงหัวกูตอนกูมา
ไม่ใช่กูเหยียบมาตรงมึงแล้ว
กูขอยิงฝั่งนี้มึงดูซ้ายไปจ้อนจ้อนจ้อนดูซ้ายไป
เออเออ
ไม่เห็นเป็นไรเลยอยู่ตรงกูเนี่ยก็ยังอยู่ได้นี่ ไปแล้ว
ใช่เหรอมา ลงยัง
แล้วกูลงมาแล้ว
กายกายเปลี่ยนสูตรแล้วนึง
หน้ามึงยังไม่ใครมา
ยังไม่มีแต่นายจอนมีแล้ว
ยิงช่วยพวกกูไม่ได้เหรอ ตั้งโล่แล้วยิงยิงช่วยอะ
โอ้ยเฮียมันจะเข้าฝั่ง
เอาว่ากูลงมากูตาย
ให้ยิงทิ้งบ้างให้ยิงทิ้งบ้าง
ลงมาลงมาเร็ว ลงมายังทัน
อะไร
กายถอย
ตายหนึ่งฝั่งกู
ถอยดิถอยดิ
กูจะตาย
จ้อนดูซ้ายไว้นะ
ตายหมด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 เหลือ เบนซ์ลงมาดีมากเร็วๆ
User joined your channel.
กายกายล็อกดิ
ได้
ฮะ
User joined your
ตายหมดยังฝั่งนู้นอะระเบิดระเบิดระเบิด
ตาย
ตายหนึ่ง
กูมากดดันฝั่งนี้ก่อน
เหลือขวามือ
ตายหนึ่งตายหนึ่งข้างหน้าหมดตายหนึ่ง
ขวามือสองตัวจ้อน
ใครตายอ่ะไอ้จ้อนตายเหรอ่ะ
กูกูตายกูตายจ้อนยังอยู่
ยังยัง
โอเดียจะหมดเหลืออันเดียว หน้าโพสตายจะหมดละยิงตายเต็มเลย
ไม่เป็นไรกูมี
จอนล็อกไว้ได้ปะโอ้ไม่ได้นี่หว่า
ภายในวันหนึ่งกูมีหลักฐาน
รักษาอะไรวะ
ใครยิงอะไรบ้าง
เก็บของใส่ตู้เถอะครับไม่มาแบ่งกัน
ตูมอยู่ข้างนอกฮะ
เอา
ข้างในตั้งไม่ได้
ตั้ง ห่วย
มึงไม่ฟังเลยใช่ไหมเนี่ยกายที่ที่ตั้งตู้มาเนี่ยไม่ได้ฟังเลยใช่ปะ
ใครตีกูได้ตีบ้างล่ะไอดีหนึ่งเลย
ไม่
กูยังไม่มีตี้ใครเลยตอนนี้
ตีแล้วตีแล้วไม่เกือ
โอ้เฮียกูรับตีมังกรมาแล้ว
มึงต้องรับ มึงต้องรับกูใช่ปะ เดี๋ยวมากูเหลือดีอันเดียว เบนเดียวเดียวปะ
เอลเอตายเอลเอตาย
สี่อัน
ก็มาให้กูหน่อยดิ เอ้ย
เดี๋ยวกูโดดไปให้ คนบ้าว่ะเฮีย
ดูของฟังกูดิ
ดูของกูยิงกูออกไปช่วยมึงเลยว่ะ
เฮ้ยระเบิดจ้าระเบิดระเบิด
ระเบิดจ้อน
เออเกิดซ้อนบันไลเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรเลยกูรู้สึกใช่ไหมจ้าไม่เป็นไรเลย
กูนั่งหายใจชิว
ไอ้เบนซ์กลับเข้าไปได้ไง
แหมงงเลย นอนนอนเดี๋ยวพี่ให้ก่อน ตายเฉยเลยเฮีย
เฮียไม่ตาย
ฟังกูดิ
เออโอ้แค่หนึ่งพันนะจ๊ะ
ตาย
ขวา
เออพการตายจอนไททอนเลยวะ
ยิงแตกไปเต็มเลย
มันกดดันชิบหาย
หมูเอ็มเก้ากูล่วงเลยเฮีย สัตว์เฮียจริง
ยัง
จะได้เฮียจะเก็บเก็บของง่ายจริง มันไม่หมดสักที
กูมีโล่สองอัน
อันเดียว เบิร์ดใหญ่เฮีย
ใช้จอนสองคน
จอนระเบิดโอแฟดด้วย
โอ้โหโดนแสงครับ
โอสองลูกโอแฟด ตาย
ไอ้หน้ากูตายให้มาก่อน
ตายแต่แล้ว
มี
มันมากมันมาก ฟรีมาก โอ้ ไม่มีออกกูออกไปยิงไม่มีใครสนใจกูเลยเฮีย
ยาอยู่ตรงกันไกลอะมังกรเห็นปะ เดียกอะเดียกศพซิกอะ ตรงกันไกล
ไม่เห็นไกลๆเอาเห็นละ จอนแข็งแข็งไว้จอน
ฮะ ตาย
มึงผิดอันมาก่อน เราโดนแฟดรัวๆใช่ไหมเนี่ย
เข้ามาแล้วปะวะ
ยัง
ขอไลน์โลกก่อน ตัวเฮียระเบิดแม่ง เก็บศพมันเก็บศพ เร็ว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 เก็บมาเก็บมาเก็บมา
มีเจ็ดอันแล้วมาป่ะ
เอาเอา
เอาโล่ไว้ที่มึงอะ
เออ
เจ้าอะไรป่ะจอน
ดี เอ็ก
หมดยังวะ
ต้องการ ดี เอ็กต้องการ
หมาน่ะหมา
ดีเอ็ก มากเลย
มีกี่อัน
มีเจ็ด
โอ้ยเฮียมีสี่พันมาช่าง ไปกันตาย
เป็นถอย
ยังยังเพิ่งกลับมากลับมา ใครไม่มีตี้อ่ะไม่มีตี้ได้ไงวะ
ไอ้จอนไง
กูเป็นคนชวนไม่ใช่วะ
เฮ้ยระเบิดระเบิด
เอาคนระเบิดเต็มเลยจอนหลังมึงหลังหลังหลัง เออ
กูรู้เขาอยู่ก่อน
ตาย
ช่วยจอนไป โอ้เสียเวลาช้าเลยพวกนี้
เข้า
ซีเอ็กกูไอ้ซีแม็กกูเยอะนะเว้ย
มีนอนตัวนอนเออเออ
ตาย
ทีแม็กเอามาทิ้งให้กูสักแม็ก กูเหลือร้อยสิบหกเอ้ยสองร้อยสิบหก กันหมดกันหมด
เหมือนกูกูเหมือนคนวิ่งเก็บของไง
ตัวของถ้าเราเก็บได้เนี่ยเยอะมากอ่ะ โอ้ย แอล เอส
แอล เอส ตายหลายรอบแล้ว
ไปแล้วครับกูรอช่วย
ระเบิดอีกแล้ว
ระเบิดแยะเฮียไม่โดนไม่โดน
แฟดไปเนี่ย ตายสัตว์
ตายตายตายไอ้เหี้ยนั่นตาย แอลเอตายปะวะให้จอนเถอะเฮียช่างมัน ขอสว่างพอ
ตรงไหน
ตัวสว่างที่เข้ามาเอออะไร เฮีย คนมันเริ่มไล่หล่อแล้ววะว่าไงวะ ไอ้กายเข้าเข้าเนี่ย
ตอนปาระเบิดมาหลังมือ
ยัง
เฮ้ยช้าแล้ว
อืม
ช้าจอนอ่ะ
ตกหลังกูใช่ไหมตายตาย
สวยสวย
ว่า สุดยอดอะกู วี ไอ พี ไม่ใช่ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี เฮ้ยบังแล้วเปล่าเฮ้ย
กูได้ บักเหรอ
เอ้ย บักตรงไหนอะบอก ไหนอะบอก
พี่เปิดคลิปอยู่
ไม่บักก็แล้วไม่บักก็ไป ตรงไหนอะที่จะบักบอกทีอยากรู้
เฮียถอยหลังได้หนึ่ง
จอน